อ้าว เหมียว ไปแล้ว ขับไล่อีกแล้ว เหมียวจ๋า โชคดี แมวดำนำโชค โชคดีมาก จะตามไปหรือเปล่า ฮะ หนูตามไปหรือเปล่า อ้าว สวัสดีจ้า น้องนำโชค ไงลูก ไงลูก อุ้ย ไง ติดตามแมวดำนำโชคเลยนะคะ โอ้โห มีพลังจริงขับไล่อีกแล้วค่ะ ขับไล่ คู่กรณีนะคะ เข้ามาบริเวณบ้านไม่ได้เลยนะคะ แฟนคลับนะ ดูหน้าเขาสิ ดูหน้าเขาสิ โอ้โห ดู เก่งจังเลย หนูเก่งจังเลย ไปลูกไป แมวดำนี่มันมีพลังมีอำนาจจริงๆนะคะ แมวดำเนี่ย เหมียวจ๋า จ้าเอ๋ ไปแล้ว ตรวจบริเวณบ้าน ไงน้องนำโชค <laughs> ลูกหนูไปไหนลูก ลูกหนูไปไหน หืม หืม จ๊ะอี น้องนำโชค นี่เลี้ยงน้องนำโชคแข็งแรง นี่น้องนำโชคคนเก่ง อ่ะ นอนลง นอนลงก่อน นอนลงให้แฟนคลับเขาได้เห็นหนูหน่อยเร็วๆ นอนลง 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 น่า อุ้ย น้องนำโชค สวยจังเลย น้องนำโชคสวยจังเลย รู้นะคะ แฟนคลับบอกให้นอนเนี่ย นี่เนี่ย เนี่ย น่ารัก น่ารัก สีดำค่ะ แมวดำนำโชค ไปตามหาดิ ลูกหนูอยู่ไหนลูก แสนรู้แสนน่ารักเลยนะเนี่ย ร้องตั้งแต่เช้าเลย 6 โมงครึ่งละ 6 โมง